จะมีคำหนึ่งอยู่คำหนึ่งที่โค้ชจะพูดเสมอโค้ชทุกคนส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่80%นะ
ครับ
ลงสนามเล่นให้เต็มที่แต่อย่าเสี่ยง
อืม
เล่นให้เต็มที่แต่อย่าเสี่ยงคือปีกก็คือปีกอย่างอนันต์เป็นปีกแต่จะมาเล่นเป็นวิงด้วยเนี่ย มันไม่ได้
อืม
คือคุณภาพมันได้ไม่เต็มร้อยอ่ะหรืออภิสิทธิ์โสรดาเล่นแบ็คเนี่ยจะเข้ามา
อ่า
invert ในเนี่ยมันไม่ใช่ธีราทรบุญมาทัน
แต่พอเขาเห็นเขาเปลี่ยนเลยใช่ป่ะ
อันนี้ถือว่าโค้ชเก่งเปลี่ยนเร็วทันทีเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนทันทีถ้าเรากระเด้งกระดอนไปเนี่ยคู่ต่อสู้มันยังทำอะไรเราไม่ได้ไง
อืม อืม
แต่ถ้าทีมในระดับเอเชียมันลงโทษทันทีนะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับเรามาคุยกันหลังเกมนะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มครับสำหรับการชิงแชมป์อาเซียนนะครับทีมชาติไทยนะครับปิดจ็อบด้วยการชนะกัมพูชาไปแบบเฉียดฉิวเหมือนกันนะพ่อครับ3-2นะฮะ
ใช่ครับก็ในก่อนการแข่งขันก็มีการประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับว่าในสถานการณ์ที่เรามี9คะแนนเต็มเนี่ย
ครับ
เราจะจัดตัวในรูปแบบไหนหนึ่งก็คือประเมินสถานการณ์ของทีมเรา
อืม ครับ
สถานการณ์ของทีมเรามี9แต้ม
อืม
ประเมินสถานการณ์ของคู่ต่อสู้
ครับ
นะฮะแล้วก็ประเมินนักเตะของเรา
อืม
ว่ามีใครติดโทษเหลืองนะฮะใครจะมีติดโทษแบนไหม
ครับ
ประเมินสถานการณ์ของทีมเราในเรื่องของอาการบาดเจ็บ
ครับ
นะครับก็ต้องประเมินสภาพร่างกายแล้วก็ประเมินสถานการณ์ของผู้เล่นของคู่ต่อสู้ด้วยว่า
อืม อืม
ศักยภาพของคู่ต่อสู้ในเจอกันในรอบแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาต้องการแต้มขนาดไหน
ครับ
นะฮะก่อนที่จะจัดผู้เล่น11ตัวแรกในการลงสนามนะครับ
นะครับลงมานี่ก็เปลี่ยนกันแทบจะหมดแล้วก็มีการปรับและการลองอะไรที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันนะพ่อ
ก็สไตล์ของอิชิอินะฮะเท่าที่ผมได้อยู่คุกคีมาโดยตลอดนี่ก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
จับทางไม่ถูกจริง
จับดาว
ในช่วงของมาโน่โพกิ้งนั้นนะฮะหรือว่าอาจารย์นิชิโนะนั้น
ครับ
ผมยังจับทางถูกนะ
ครับ
พออิชิอิเนี่ยนะฮะผมกับดร.ชาญวิทย์ผลชีวินนะฮะประธานเทคนิคแล้วผมเป็นรองแล้วผมเป็นโฆษกเนี่ย
ครับ
ทุกนัดที่เราถกกันคุยกันเนี่ยต้องยอมรับว่าเกาหัวตลอด
ครับ
เพราะว่าจับทางไม่ถูกว่าเขาจะจัดตัวแบบไหนสไตล์การเล่นยังไง นะฮะในบ้านเป็นยังไงนอกบ้านเป็นแบบไหนบางทีเราประเมินแบบนี้ไปเล่นอีกแบบหนึ่งในการจัดตัวแบบนี้ไปจัดอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งต้องยอมรับเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ
โอ้เซอร์ไพรส์นะฮะนี่ขนาดไทยเราเองเรายังเซอร์ไพรส์นะพ่อถ้าคู่ต่อสู้นี่ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ
ใช่ครับ
น่าจะไม่รู้เลย
ฉะนั้นเนี่ยในช่วงของแฟนคลับหรือว่าในโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าในการวิเคราะห์วิจารณ์ในแต่ละนัดน่ะเราต้องดูว่าในสถานการณ์ของทีมเราเนี่ยมันอยู่ใน position ได้เปรียบหรือเสียเปรียบ
อืม
อย่างการจัดตัวแบบนี้มันอยู่ใน position ที่9คะแนนที่1ยังไงก็ที่1ในสาย
ครับ
เพียงแต่ว่าเล่นในบ้านสถานการณ์มันมีผ่อนคลายฉะนั้นการจัดตัวอาจจะมีการจำลองสถานการณ์
อืม
แล้วก็สร้างโอกาสให้นักบอลใหม่ๆสร้างวิธีการเล่นใหม่ๆนะครับแล้วก็เช็คด้วยว่าจะลงไปเนี่ยใครมีติดเหลืองกี่คนนะฮะวันที่เล่นกับต้องยอมรับว่าเล่นกัมพูชามีติดเหลืองถึง3คนลงสนาม
อืม อืม ก็กล้าลงนะเพราะกล้าส่งนะ
นะ ฮะแล้วก็มาดูว่าสภาพร่างกายของคนเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแต่เวลาสถานการณ์แบบนี้จะมีคำหนึ่งอยู่คำหนึ่งที่โค้ชจะพูดเสมอ
ครับ
โค้ชทุกคนส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่80%นะ
ครับ
ลงสนามเล่นให้เต็มที่แต่อย่าเสี่ยง
อืม
เล่นให้เต็มที่แต่อย่าเสี่ยง
อืม
ฉะนั้นคำว่าเล่นเต็มที่ก็หมายความว่าแท็กติกเต็มที่แต่อย่าเสี่ยงหมายความลูก 50-50 อย่างเงี้ยอย่าเสี่ยง
ครับ ครับ
มันอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกใบเหลืองใบแดงได้
ซึ่งจากประสบการณ์พ่อนี่มันทำได้อย่างนั้นไหมพ่อ
ก็ในสถานการณ์ต้องยอมรับว่าเป็นแบบนั้นจริงๆดูครึ่งแรกอาจจะบอลช้าค่อยๆเรื่อยๆเนิบๆช้าๆเล่นในระบบ
อืม อืม
4-1-4-1 ด้วยซ้ำไปเพราะดันในส่วนของวรชิตอัครพงศ์ขึ้นสูงเลยฉะนั้นนี่พูดถึงแท็กติกก่อนนะครับ
ครับ อืม
แล้วให้วเดเชอร์มาคุมจังหวะการ
ครับ
ถ่ายบอลช้าๆช้าช้าแทบจะต้องเรียกว่ายืดเป็นหนังกระติกอะ
อืม
นะครับไปเรื่อยๆไม่เร่งเพราะว่าในเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ออกได้ทุกหน้า
ครับ
นะฮะหน้าเดียวคืออย่าออกคือหน้าแพ้เท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งการเป็นเจ้าบ้านมันต้องยอมรับว่าในสถานการณ์ของเราเนี่ยแล้วก็ ผู้เล่นของเราคุณภาพของเรามันเหนือกว่าอยู่แล้วนะฮะผมว่าอิชิอิคงจะย้ำมาว่าเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งจังหวะได้ก็เอาไม่ได้ก็กลับมานะฮะถ้ามีโอกาสเปิดเขาหลังลอยโบเมื่อไหร่ก็ค่อยโจมตี
อืม อืม
จะสังเกตว่าครึ่งแรกนั้นแดนหน้าไม่เจอบอลเลย
อืม ครับ
ธีรศักดิ์พยายามวิ่งหาพื้นที่แต่บอลไม่ไปถึงเขาอ่ะเพราะบอลมันจะไปเสร็จไปเสียตรงกลางบ้างเพราะว่าตรงกลางมันในส่วนของวรชิตในช่วงแรกอะอัครพงศ์เขาดันขึ้นสูงมาก
อืม อืม ครับแล้วจะวิลเลียมจะอยู่ข้างล่างเนี่ยพ่อ
แล้วก็มาปรับเป็นพื้นที่คืออภิสิทธิ์เขาได้พยายามที่จะจับอภิสิทธิ์นะฮะแล้วก็เวเดเชอร์วิลเลียมแล้วก็ในส่วนของเบรฟฟอร์ดคือเหมือนกับจะ invert เข้ามาข้างใน
ครับ
แล้วดันผู้เล่นของมิดฟิลด์ดันขึ้นสูง
อ่าอ่าอ่า
คือเล่นแบบนี้คือใครไปดูก็คล้ายๆกับลิเวอร์พูลเล่นน่ะ
ครับ
นะฮะแต่ของเราไม่ตอบโจทย์
ใช่ผมแต่
ของเราไปกลายเป็นว่าตอบทะเล
ครับตอบออกทะเลฮะ
<laughs> ออกทะเล อภิสิทธิ์ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ เบอร์เลฟฟอร์ดไม่สามารถตอบโจทย์ได้เขาไม่สามารถเทค invert และจ่ายฟุตบอลได้
อืม
ทำให้ฟุตบอลไม่ถึงหน้าพอจับปั๊บเสียจับปั๊บเสียฉะนั้นพอจับปั๊บเสียเวลาเชอร์คนเดียวเนี่ยมันโหลดมากในการที่จะจ่ายบอล
อืม
แล้วก็เขาดันมิเคสันขึ้นสูงซึ่งตอนหลังก็มาชนกับเบอร์เลฟฟอร์ดในครึ่งแรกนะ
ครับครับ
แล้วก็แต่ในส่วนของอนันต์นี่ก็ต้องยอมรับว่าพอยืนถ่างออกมาเหมือนกับเล่นเป็นลักษณะของวิงเนี่ยพอลงม้วนกลับมาเนี่ยก็ยังทำไม่ค่อยได้ดี เขาต้องเป็นปีกธรรมชาติที่ดันจากครึ่งสนามขึ้นบน
อืม อืม
แต่ถ้าลงมาข้างล่างมารับแล้วเอาบอลจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนด้วยอนันต์ยังทำไม่ได้คือครึ่งแรกนี่ต้องยอมรับว่าและคือนี่เป็นการจำลองนะผมว่าอิชิคงเป็นการจำลองสถานการณ์ว่าคนไหนจะเล่นได้แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
คือเพื่อจะดูว่าในอนาคตเขาจะทำอะไรนะครับพออันนี้ผมอ่านพออ่านปั๊บเนี่ยครึ่งแรกมันไม่ตอบโจทย์ครึ่งหลังเลยเปลี่ยนโจทย์ใหม่ ซึ่งขยับเกมได้ดีขึ้น
อืม ครับ
นะฮะขยับตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งวิธีการเอาคนนู้นออกเอาคนนี้เข้าเอาพิสิทธิ์ออกทิตาธรเข้าเอาเบเลฟฟอร์ดออกเอามิกสันที่ยืนอยู่ปีกขวานั้นปีกขวาเป็นปีกไก่แล้วไม่ได้แล้วฮะเอาลงมาข้างล่างนะฮะใส่สุพนัทลงไป
<laughs> มีปีกไก่อย่างเดียวพ่อ
นะฮะปีกไก่อย่าเพิ่งเติมฮะนี่ฮะมันก็เลยทีม
<laughs>
smooth มากขึ้น
ครับ
นะฮะมันก็เลยจังหวะมันก็เริ่มดีขึ้นนะฮะถึงแม้ว่าเสกสรรลงไปก็ยังไม่ได้ทดแทนอะไรอันนั้นมากนะก็พอๆกันแต่เป็นน้องเป็นดาวรุ่งที่เอาลงไปนี่พูดถึงแท็กติกภาพโดยรวมของเกมนะฮะแล้วเกมพอครึ่งหลังเกมเนี่ยวรชิตเขาขยับลงเอาบอลแดนต่ำมากขึ้นครึ่งแรกไม่ขยับลงมาเลย
ครับ อืม อืม
นะฮะเพราะว่าปล่อยให้วรเชอร์คนเดียว
ครับ
แต่พอครึ่งหลังเขาขยับปั๊บโอ้โหพื้นที่ในการที่ขยับวรชิตเขาสามารถที่จะครองบอลได้จ่ายบอลได้ทะลุจังหวะมิติเกมก็ มีความแข็งแกร่งมีความรวดเร็วมากขึ้นกลายเป็นว่าเป็นทีมไทยชุดเดิมนะครับ
ครับนั่นก็หมายความว่าทีมชาติไทยของเราครับถ้าหากว่ามีการปรับเปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ยโจทย์มันเปลี่ยนทันทีเลยนะพ่อ
ก็ทางอิชิอิอาจจะต้องการจำลองสถานการณ์คล้ายๆกับทีมญี่ปุ่นที่เคยคุมมา
มันจะประมาณไหนอะพ่อถ้า
ก็คือเขาสามารถที่ rotation ทีมได้แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
อืม
แต่ของไทยไม่ได้
มันเห็นอยู่
คือปีกก็คือปีกอย่างอนันต์เป็นปีกแต่จะมาเล่นเป็นวิงด้วยเนี่ย มันไม่ได้
อืม
คือคุณภาพมันได้ไม่เต็มร้อยอ่ะหรืออภิสิทธิ์โสรดาเล่นแบ็คเนี่ยจะเข้ามา
อ่า
invert ในเนี่ยมันไม่ใช่ธีราทรบุญมาทัน
อืม
มันต้องเรียนรู้อีกเยอะหรือเบอร์เลฟฟอร์ดเนี่ยจะเข้ามา invert ในเนี่ย มัน ไม่สมบูรณ์ไม่เต็มอิ่มมิกสันจะดีกว่าเขาก็เริ่มรู้วิธีการอย่างนี้เป็นต้น
อืม แต่พอเขาเห็นเขาเปลี่ยนเลยใช่ป่ะ
อันนี้ถือว่าโค้ชเก่งเปลี่ยนเร็วทันทีเฮ้ยจำสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนทันทีนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีความยอดเยี่ยมในสมองเห็นแล้วก็เปลี่ยนทันทีนะครับ
อืม อืม แต่คืออยากลองอ่ะ
ก็ลองมาผมอยู่กันตั้งแต่เข้ามาก็อยู่มาประมาณปีหนึ่งก็เห็นลองบ่อยมาก แล้วก็ตอบโจทย์ได้ไม่ตอบโจทย์ได้บ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นการลองที่มองสู่อนาคตนะ
<laughs> ครับ อ่านะ
ฮะคิดในมุมมองที่ดีนะครับ
นี่ถ้าพ่อบอกว่าวิธีการของญี่ปุ่นเราก็จะพอนึกออกนะพ่ออย่างเช่นอ่ะมิโตมะหรือว่ามินามิโนะบางทีมันไม่ได้เล่นตำแหน่งของเขาหรอกถูกป่ะพ่อฮะ
ใช่ฮะก็แต่คุณภาพของนักเตะด้วยคุณภาพของเขามันได้จับบอลไม่กระเด้งไง
มันก็จะเปลี่ยนไป เวิร์ก อืม
ของเราพอนักมิดฟิลด์แดนกลางหันหลังให้คู่ต่อสู้เมื่อไหร่ส่วนมากจะตกใจในการที่จะพลิกเกม
อืม
คือบอลเนี่ยจะเสียตรงแดนกลางด้วยการลักษณะเวลาจะเสียส่วนใหญ่จะหันหลังให้คู่ต่อสู้แล้วจับบอลกระดอน
อืม
ส่งผิดคือไอ้บอลแบบนี้เป็นเทคนิคเฉพาะบุคคลต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นวรชิตอาจจะมีบ้างนะฮะอัครพงษ์นี่เห็นชัด
อืม
นอกเหนือจากยิง2ประตูนั้นเป็นสิ่งที่น้องทำได้ดีอยู่แล้วแต่พอบอลหันหลังเล่นมิดฟิลด์หันหลังเล่นเนี่ยค่อนข้างมีปัญหา นะครับแบเดเชอร์ก็เหมือนกันค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันทีนี้ต้องมาอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมามุมมองฝ่ายเทคนิคมุมมองก็มาบอกน้องเพื่อให้แก้ไขเท่านั้นเองนะครับในอนาคตมันได้ยกระดับนะฮะนี่ในอาเซียนเนี่ยมันยังเขาเรียกว่าถ้าเรากระเด้งกระดอนไปเนี่ยคู่ต่อสู้มันยังทำอะไรเราไม่ได้
อืม อืม ครับ อืม
แต่ถ้าทีมในระดับเอเชียมันลงโทษทันที
ครับ
นะครับ
แต่ถ้าบอกว่าทีมชาติไทยครับสุดท้ายแล้วเราทำได้ win rate 100% ในรอบแบ่งกลุ่มพอชนะรวดเลย
ก็เป็นการตั้งเป้าไว้นะฮะที่เราได้คุยกันตั้งแต่ที่ผมจะบอกหลายครั้งแล้วว่าตั้งแต่การเตรียมแผนมารู้ว่าสโมสรไม่ปล่อยตัวนะครับก็ขบวนการฟีฟ่า3ครั้งคัดเด็กเข้ามามีการทดลองอิชิอิก็ได้คุยกันในช่วงแรกนั้นคุยกันตลอดหลังจากนั้นเขาก็ทำงานของเขาไป คือพอคัดตัวมาเสร็จก็ตั้งเป้าว่าต้องผ่านรอบแรกให้ได้แต่ไม่ได้ตั้งเป้าถึงขนาดที่จะเต็มคะแนนเป็น12คะแนน
อืม อืม
ซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์มากแล้วเต็มไม่เท่าไหร่ยิงประตูนี่ถล่มทลาย
มากที่สุดแล้ว
ใช่ฮะในประวัติศาสตร์ที่มีมาก็ถือว่าเป็นความสำเร็จบทหนึ่งแต่ทุกอย่างมันต้องเดินต่อไปเข้าสู่รอบรองอันนี้ของจริงจะมาแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็สู่ถ้าเข้าได้สู่รอบชิงก็ของจริงจะมาแต่ส่วนใหญ่นักบอลนั้นส่วนใหญ่ของรอบรองในของจริง
อืม
ตอนรอบชิงมันจะผ่อนคลายลงมาแก๊กหนึ่งแต่รอบรองความเข้มข้นมันจะออกเหลืองออกแดงเยอะ
อืม อืม
นะครับ
อืมมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ก่อนไงพ่อ
ใช่ครับรอบรองนี่มันเป็นรอบที่แบบความเข้มข้นมันเยอะมากกว่ารอบชิง
อืมรอบชิงนี่บางทีเราจะเห็นนะฮะแท็กติกอะไรมันมีวิธีการของมันอีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ แต่รอบรองนี่ติดดาบบูล้างผลาญก็มีนะฮะ
<laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นครับทีมชาติไทยของเรานะครับในการลงสนามเนี่ยฟอร์มรายบุคคลแต่ละคนเนี่ยโชว์ศักยภาพเป็นยังไงเพราะหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วมันใช่ไหมแบบเนี้ย
เขาให้โอกาสนะผมว่าอิชิให้โอกาสนะฮะอย่างผู้รักษาประตูกำพลก็นานๆผมว่าสนิมขึ้นเหมือนกันนะ
โอ้โห
สนิมขึ้น
ช่วง5 ถึง 10 นาทีแรกก็มีออกมา
สนิม สนิมขึ้นพอสำคัญเขาพยายามที่จะเป็นคนมีประสบการณ์นะครับก็พยายามที่จะสูดลมหายใจพยายามที่จะเดินขึ้นมาสั่งเกมการสั่งเกมการตะโกนมันลดคลายความเครียดของตัวเองออกไปเรื่อย
อืม
นะถ้าเงียบเลยเนี่ยไอ้นี่เครียดตายอันนี้เขาสั่งจะสังเกตเขาออกมาสั่งเกิน18หลามาเล่นบอลด้วยเท้าพยายามสั่งพยายามกระตุ้นตัวเองพยายามกระตุ้นเพื่อนเพื่อให้ตัวเองผ่อนคลายไอ้กระตุ้นแบบนั้นไม่ใช่อะไรให้ผ่อนคลายตัวเองนะ
อ่า
เพราะมันสามารถคือคนเราเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยหรือว่าอยู่ที่ไหนอึ๊บ ไม่พูดเลยเนี่ยเก็บกดแต่นี่ได้ผ่อนได้ตะโกนได้อะไรนะมันจะผ่อนมันก็จะผ่อนไปเรื่อยทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้จะสังเกตนะใครที่
เก็บกด ครับ
เป็นผู้รักษาประตูถ้าใครเป็นโค้ชผู้รักษาประตูหรือว่าเป็นแฟนๆดูนะครับถ้าผู้รักษาประตู มีการเก็บกดมาให้ตะโกนเยอะๆ
อืม
ตะโกนสั่งตะโกนบอกตะโกนแล้วมันจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆเหมือนกำพลที่ทำนะครับเขาก็ผ่อนคลายไป
ครับ ฟังดูแล้วไม่เหมือนพ่อพูดถึงกำพลเลย แปลกๆมากนะฮะ
ก็เป็นการสอนเป็นการบอกเป็นการบอกเป็นการบอก
อ๋อโอเคนึกว่าแบบบอกว่าเอ๊ะอะไรอย่างนี้เราแบบถ้าอึดอัดให้ปล่อยออกมา
ปล่อยออกมาต้องปล่อย
<laughs> แต่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งนะพ่อที่กำพลออกมาแล้วเกือบเหมือนเอามือออกมานอกเขตเสียวเหมือนกันนะว่า
อ๋อมันไม่ใช่มือออกเลยแต่กรรมการจังหวะลายของนักบอลมันบังสายตาอยู่
ครับ อืม
มองไม่เห็น
อาจจะมีเสี้ยวหนึ่งถ้า
แต่พอดีผมยืนอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นพอดี
เสียวเหมือนกันนะพ่อ
ก็ไม่เสียก็ธรรมดาก็ถ้าเดินออกบอลมาถ้าเดินออกมาก็ปล่อยบอลแล้วก็เตะเท่านั้นเองนะฮะปฏิกิริยาของประตูนะครับ
อืม อืม ครับนะฮะอ่ะแนวรับครับเขาก็กลายเป็นว่าโอเคหลังสี่เนี่ยก็ให้โอกาสของอภิสิทธิ์โสระอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังตอบโจทย์ไม่ได้ซ้ายขวานี่เบรสฟอร์ดนี่มันตอบโจทย์วิธีการเล่นเขาไม่ได้แต่จริงๆถ้าน้องเขาเล่น wing เล่นฟูลแบ็กเนี่ยโอเค แต่พอ invert ปั๊บนี่
อ๋อ
กลายเป็นว่าน้องเขา drop ทั้งคู่เลยซ้ายขวา drop หมดเลยนะ
อืม
ออกแบบแล้วโดยเฉพาะขวานี่มันจะไปทับกับมิกสันนะเพราะมิกสันเขาลงมาต่ำไง
อืมก็
พอลงมาต่ำปั๊บมันทับกับเบรสฟอร์ด ก็เลย มันใครขึ้นใครลงมันกลายเป็นยืนคู่กันเนี่ยยืนชิดกันประมาณสัก 6-7 ครั้งหลายรอบนะ
อ่า
เหมือนรักกันมากยิงใกล้ตลอด
ครับ
พื้นที่เลยก็เลยโหว่นะฮะผมว่า พอเรามองแล้วเนี่ยอิชิเขาคงจะเห็นแต่เราข้างบนมันจะเห็นมาก นะฮะพวกสเกลก็จะเห็นเยอะ
อืม
อย่างพิสิทธิ์ก็ต้องยอมรับว่าเล่นในตำแหน่งแบบนี้ลำบากจริงๆสำหรับตัวน้องเพราะว่ามันยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อืม
ถ้าอยากเล่นตัวแบบนี้นะครับ
เพราะว่าทีมชาติเขามาทรงนี้เขาไม่ได้เล่นฟูลแบ็กไง
ใช่ใช่ครับมาประมาณทรงนี้
ถูกไหมทีมชาติเขาต้องการมากกว่านั้น
ต้องการมากกว่านั้นเพียงแต่ว่าโค้ชก็ต้องดูบริบทของนักเตะด้วยอันนี้จากทดลองมากกว่าจริงๆเล่นฟูลแบ็กก็ทีมหลายๆทีมในโลกใบนี้ก็เล่นฟูลแบ็กก็คือฟูลแบ็กนะ
อืม อ่า
มันไม่จำเป็นต้องเข้ามาเรอัลมาดริดฟูลแบ็กก็คือฟูลแบ็กอย่างเงี้ยมันก็ต้องดู
อ่า อยู่ที่โค้ชใช่ไหมครับ
นะฮะ อยู่ที่โค้ชในการที่จะใช้ผู้เล่นในแดนกลางทำอะไรแต่นี่เขาต้องการที่จะเอาอภิสิทธิ์กับเบรสฟอร์ดหุบเข้ามาแล้วดันอัครพงศ์กับบรชิตดันขึ้นไปศูนย์ไปเป็นเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าในซ้ายในขวาเล่นกับธีรศักดิ์
ครับ
ดันขึ้นสูง5ตัวอยู่ลายแผงบนเลย
ครับ
ไม่ลงมาครึ่งแรกเนี่ยบอลนี่ช่องว่างกลางเยอะมากเพราะว่าเขาทำสังเกตว่ากัมพูชากลายไปว่าได้บอลเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดมาแล้วเวลาเราดันลายขึ้นสูง เพราะแดนกลางมันห่างไง เป็นลายอันตรายลายแบบนี้ลายอันตรายเนี่ยเพราะช่องว่างเยอะแล้วผู้เล่นมันจะเขาเรียกว่าคู่ต่อสู้จะได้เปรียบฉะนั้นเวลาเล่นแบบนี้โค้ชคงต้องวิเคราะห์
อืม ครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวฟุตบอลแล้วอย่างฟุตบอลของน้องๆเล่นมันคือฟุตบอลเล่นแบบนี้มันต้องเสถียร
อืม
มี drop ลงมาอย่าให้ต่ำกว่า 75% เหมือนสอบตก
คือเขาไม่สม่ำเสมอว่างั้นนะ
ถูกต้องไม่สม่ำคือบอล drop ขึ้นลงเนี้ย
ฮะ
มันไม่ใช่มันทีมชาติไม่ได้ต่ำลงมาได้อย่าให้ต่ำกว่า
อืม มันต้องมีมาตรฐานของคุณ
75 มันต้องมีมาตรฐานอันนี้มาตรฐานของเรานี่มันขึ้นแบบน้ำทะเลน้ำขึ้นน้ำลง
วันนี้ดีพรุ่งนี้อ้าวกลายเป็นอีกคนเลย
ไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องมาสอนมาบอกกันนะครับ
อืม
ส่วนเฉลิมศักดิ์กับโจนาธานก็ต้อง เฉลิมศักดิ์รู้สึกจะ1-1ลดการอ่านจังหวะในการตัดเกมช่วงจังหวะครึ่งสนามการอ่านคู่ต่อสู้ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ยังไม่ค่อยประทับใจก็ต้องสร้างการเรียนรู้กับโจนาธานนะครับ
อืม อืมนะฮะ
ส่วนโจนาธานเขาก็ยืนโอเค
แต่มีจังหวะหลายๆจังหวะคู่นี้ก็คือมันมีเอ๊ะอะพ่อทำไมเอ๊ะ
ก็เอลูกกลางอากาศด้วยนะบางที
ใช่นี่งงสูงด้วยนะพ่อ
คู่กลางอากาศก็มีเอทั้งคู่นั่นคือการร่วมเล่นนะครับอันนี้ก็ต้องไปปรับกันนะนี่เราแค่วิเคราะห์ให้รู้ว่าเป็นคืออะไรเท่านั้นให้แฟนๆได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม อืมนะฮะ
ส่วนอัครพงศ์กับวรชิตเวเดเชอร์นี่เล่นก็คือก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ท่านี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะเกิดความล้านะตะคริวขึ้นนะ
อืมใช่ฮะ
ท่านคันก็ว่าตะคริวขึ้นล้านี่อาจจะเล่นไม่ได้เต็มความสามารถของเขาเพราะเขาไปทุ่มเทกับสิงคโปร์มาเยอะ
ครับ
อาจจะอันนี้ก็ละไว้แต่อัครพงศ์นี่น้องจะต้องปรับปรุงในเรื่องของเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวแท็กติกเนี่ยกับอิชิวางยิง2ประตูโอเคแล้วอิชิวางให้
อืม
แต่เทคนิควิธีการเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ต้องปรับนะบางทีจับบอลลั่นเยอะ
ครับ ครับ
แล้วจ่ายบอลไม่ค่อยแม่น
ครับ
นะฮะไอ้2ประตูยิงก็ไอ้ส่วนยิงก็ส่วนยิงนะไอ้ส่วนแก้ไขก็ต้องแก้ไข
อ่า ครับ
แดนกลางที่จะต้องแก้ไขคือลูกแบบเนี้ยบางทีหันหลังให้แล้วแบบน้องยังมีลักษณะของความกลัวคู่ต่อสู้ที่จะมาข้างหลังมากเกินไป
ครับ
นะ
แต่มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่แตงเห็นไม่รู้นะพ่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็เลยเก็บมาถามพ่อวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยจังหวะที่ได้2ประตูเนี่ยมาจากเขาเลยนะพ่อ
ครึ่งแรกไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าครึ่งแรกไปอยู่ลานลายสูงต่อครึ่งหลังเนี่ยผมว่าที่มาจากเขาเพราะว่าเขาลงมาต่ำมาลงเล่นคู่ไวเดเชอร์นะเขาจ่ายบอลดีกว่าไวเดเชอร์เวลาแดนกลางลงมานะเขาจะมี
ครับ อืม อ่าครับ
killer pass เขาจะมีวิธีคิดไอเดียรูปแบบต่างๆเนี่ยเขาต้องยอมรับสมองเขาดีในการที่จะจ่ายบอลพวกนี้พอเขาลงมาต่ำปั๊บมิติเกมมันไหลลื่นเลย
อืม อืม
สายท้ายสายขวาจ่ายเขาเป็นคนแบบมีวิธีการที่มีไอเดียในการที่จะสร้างสรรค์โอกาสเกมรุกให้กับเพื่อนๆได้
อืม
แล้วก็ถือว่าเกมแล้วยิ่งพอครึ่งหลังมันเกมมัน flow ขึ้นเพราะว่ามีสุพนัทลงมา
อืม
สุพนัทมาพอเริ่มวันนะเริ่มสมองเริ่มใกล้เคียงมันก็เลยง่ายขึ้น
อืม
นะพอครึ่งแรกนี่ไมเคิลสันเนี่ยถามว่าโอเคไหมแต่ไมเคิลสันเขาเป็นแบ็คขึ้นไปเป็นปีก
มันหาเขาไม่เจอเท่าไหร่นะพ่อ
แล้วไมเคิลสันก็จะเล่นแบบ คือพอเป็นมันลงมาข้างล่างข้างบนขวามันหายไง
เล่นแบบแบ็คอะพ่อ
แล้วเขาจะส่งขวามันไม่ได้พอส่งขวาไม่ได้ก็หันกลับมาอีกทีคู่ต่อสู้มันลงมาเต็มแล้ว มันไม่เป็นธรรมชาติของการเลยพอครึ่งหลังเป็นธรรมชาติมันก็ง่ายขึ้น
อืม อ๋อ
นะครับ
จังหวะที่ได้ประตูลูกที่สองนี่เขาก็ดึงตัวไปให้ด้วยถือว่าพ่อ
ใช่ฮะก็โอเคถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะเล่นกับกัมพูชานะครับ
อืม ยังได้อีก
ก็ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเจ็บคอ
<laughs> นะฮะอ่ะขณะที่อนันต์ครับก็
ก็
รออยู่
ลุ่มๆดอนๆหายๆไปก็ อะไรดีอ่ะก็คือเอาพัฒนาต่อไปแล้วกันเอาง่ายๆพูดง่ายๆพัฒนาต่อไปเพราะวิเคราะห์ไปเยอะแล้ว
ครับนะฮะต้องมาด่วนๆแล้วนะเหลืออีก4นัด
นะครับ แต่คนที่เปลี่ยนก็คือเสกสรรนี่ก็น้องที่จะเล่นในส่วนของทีมชาติชุดต่ำกว่าU23
เสกสรร ครับ
ตำแหน่งน้องจริงๆก็คือหน้าต่ำพอไปเล่นซ้ายนี่ก็หายหมดเลย
อืม อืม
นะครับทีนี้ความมั่นใจอะไรมันก็อย่างว่ามันตอบไม่เต็มปากไม่เต็มโจทย์แต่ถ้าหน้าต่ำเนี่ยดูเขาจะดีแต่พอหน้าต่ำปั๊บเนี่ยมันไปทับกับคนอื่นก็ลำบากอีกเหมือนกันแต่ถ้าไปเล่นในU23
อืม ครับ
ต้องเป็นตัวเนี้ย
ครับ
นะครับ
แต่ว่านิโคลัสมิเคลสันครับพอมาขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ได้พูดไปพอสมควรแล้วแต่สุดท้ายเป็นไงว่า
ก็ แบ็คอย่างเดียวคุณนะ
แบ็คอย่างเดียว
อย่าเสอะขึ้นไปข้างบน
ธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติของกันแล้วคุณ overlap ที่หลัง แล้วก็ตัดในยังไงก็ว่าไปแต่อย่าขึ้นไปยืนตรงนี้นะฮะ
อืม อืม
หลงโจ้งเจ๊งอะสิ <laughs> ไม่ดีครับฟอร์มไม่ดี
<laughs> คือระดับอาเซียนมันได้
แต่ระดับใหญ่ไม่ได้ก็ระดับเราดูอาเซียนยังแย่เลยเพราะมันหลงตำแหน่ง
อืม อืม
มันหลงตำแหน่งแล้วอย่างมันเล่นแบบนี้ มันต้องมีความเข้าใจบริบทอันนี้มันซ้อมกันน้อยแล้วมาจัดเล่นเลยเนี่ย
ครับ โอ้ยาก
มันทีมเวิร์กมันไม่ได้
ครับ
นะแล้วโดยมา invert มันซ้อมน้อยมันลำบากฮะมัน
อืม
ทีมซ้อมใหญ่ๆมันยังหลงเหลี่ยมเลยอันนี้ซ้อมน้อยแทบจะตายเลยนะครับ
ครับ ครับนะฮะถ้างั้นก็ต้องตอนที่เขาเปลี่ยนลงมาก็คือเป็นสุพนัทเหมือนตาพ่อ
โอ้โหดีเลยก็ทำขยับพอสุพนัทลงมามิติมันเยอะไง
ครับ ครับ
สุพนัทก็ทำให้เกมไหลลื่นมากขึ้นนะครับ
อืมชัดเจนเลยนะฮะ
ชัดเจนฮะเห็นชัดเจนฮะ
แล้วก็เกมเปลี่ยนนะครับขณะที่ข้างหน้าก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายมีโอกาสเยอะมาก
ใช่ครับ ก็พยายามหาพื้นที่ในการได้บอลในครึ่งแรกนะ
ครับ
อาจจะได้น้อยหน่อยเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าแดนกลางมัน
อืม
support น้อยแต่พอครึ่งหลังนี่มีเดี่ยวนะ
อืม
หลักของกองหน้านี่ถ้าเดี่ยวต้องได้นะ
มันไม่
ดอเด็กนี่ต้องได้นะเดี่ยวต้องได้
มัน ครับ
นะฮะไม่ใช่เดี่ยวแหมไปเดี่ยวท้าชนหรือเดี่ยวไมโครโฟนนี้มันไม่ใช่นะมันเดี่ยวมันต้องได้
<laughs> อืม
มันต้องมีวิธีการยิงที่ต้องได้เพราะเดี่ยวไปปั๊บเนี่ย1 ต่อ 1เนี่ย โอกาสที่จะได้ประตูเนี่ย ต้อง 90% เลย
อืม
เพราะเนี่ยมันคือคำว่าเดี่ยวมันสุดท้ายกับตัวแล้วไง
อืม
พอยิงไม่ติดไหมพอติดปั๊บขาดความมั่นใจไม่เห็นนะ
อืมสองลำทีเลยพ่อ
ก็ทีนี้ติดความสายความมั่นใจเลยหายไปเลยท่านั้น
ครับ
นะครับ
แต่ถ้าลงตัวสำรองไม่แน่เพราะว่าจังหวะชอบยิง
ยังไม่แน่ บอลมันผ่อนคลายแล้วตัวสำรองลงมันง่ายไง76ไปแล้ว80กว่าไปแล้วมันผ่อนคลายเยอะบางที
อ
นะฮะ
ืมอืม
มันก็เลยทำให้วิธีการแตกต่างกันนะครับ
ครับแต่อีกหนึ่งคนที่สำรองลงมาก็คือวีระเทพเหมือนกันนะพ่อฮะ
อ๋อจันเตอร์เขาลงมาเขาก็
ครับ
ไม่ต้องถามอยู่แล้วเขา
ครับ
ยิ่งลงมาแบบสไตล์เจอฟุตบอลแบบนี้นี่พระเอกอยู่แล้ว
โอ้โหเคยเห็นม้วนพลิกซ้ายพลิกหาตัว
ไม่ต้องเจอบอลแบบนี้พระเอกอยู่แล้วปกติถ้าเจอในเอเชียยังพระเอกแล้วมาเจอสไตล์แบบบอลแบบนี้ก็พระเอกอยู่แล้ว
ครับอ่ะสรุปภาพรวมครับทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้างครับพ่อฮะ
ก็เป็นไปตามที่ ท่านนายกสมาคมนะฮะคุณนวลพันธ์ล่ำซำได้ตั้งโจทย์ไว้ก็คือให้ผ่านรอบแรกไปให้ได้เราก็เดินทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและสู่รอบชิงให้ได้นะครับแต่นี่ผ่านรอบแรกไปแล้วส่วนจะสู่รอบรองรอบชิงหรือเปล่าเนี่ยก็แฟนฟุตบอลชาวไทยก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเชียร์กันด้วย แต่ในส่วนของโค้ชผมว่าเขาก็น่าที่จะพอใจเก็บได้12แต้มเต็มนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ยากมาก
มันไม่มีมากกว่านี้แล้วไงฮะ
ใช่มันเต็มปอดแล้วแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีก็มาดูรอบจริงๆว่ารอบน็อกกับรอบชิงจะเป็นยังไงนะครับ
นะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าอยากจะติดตามกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวเราจะคว้าแชมป์อาเซียนไปด้วยกันในครั้งนี้นั่นเองนะครับวันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ